สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันกับนำโชค 569T ฮะพอดี มีเวลานั่งทำคลิปวิดีโอ นะครับ แบ่งปันวัตถุมงคล <coughs> ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับ วันนี้มี รายการอิติสุขโตนะครับ มาแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าบูชากันนะครับเนาะ อันนี้เป็นเนื้อ นวโลหะนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อที่ อยู่บนๆเลยนะรองจากเนื้อเงินลงมานะครับเนาะ รายการนี้นะครับผมมีน้อยแล้วก็ เป็นที่ต้องการของศิษยานุศิษย์มากมายเลยนะครับเนาะ ซึ่งนำโชคก็ เพิ่งได้เอามาเปิดให้พี่ๆได้เช่าบูชากัน แค่ <coughs> เพียงเหรียญเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่า ผมมีมาแค่นี้เนาะ